เกียร์ออโต้มันขับง่ายเกินไปเอาเกียร์ธรรมดาดีกว่ามาคันนี้นะคะเซียสปี16 GL เครื่อง 1.2 นะคะคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 259,000 ออกรถฟรีดาวน์นะคะเริ่มต้นแล้วก็ลูกค้าไปผ่อนถูกๆแค่ 4,200 มีโปรส่วนลดให้ 15,000 ฟังบ่ทันกับโทรมาอย่างเดียวพี่น้องบ่ต้องงงหูแค่ว่าค่างวดมันถือกับพ่ออ้าวห้องเครื่องเด้อมีเบรก ABS ด้วย ไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มาพร้อมกับแม็กติดรถอันนี้ชอบมากสวยมากๆนะคะ ด้านในแน่ๆเลขไมล์140,000ฟังก์ชันวิทยุแต่ว่ากระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าเบาะขาดเนี่ยลูกค้าอย่ากังวลใจไปนะคะเดี๋ยวเราเก็บงานให้เนาะ นี่ก็จะเป็นด้านหลัง อ้าวใครสนใจให้รีบโทรมานะคะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างโพสต์กดแสดงเพิ่มเติมเอาต่างจังหวัดไม่ต้องมามีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านจ้า